สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวผู้ที่มีบุญมากมีลักษณะเป็นอย่างไร มนุษย์ทั่วไปบนโลกใบนี้มีอยู่หลายระดับในสังคมที่มีผู้คนปะปนกันมากมาย กุศลและกรรมก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละคน บางทีมีกรรมหนักเกิดมาเป็นมนุษย์อาจจะหมดอายุขัยก่อนวัยอันควร จิตวิญญาณของมนุษย์ที่มาจากขุมนรก เบื้องบนและโลกมนุษย์นั้น ต่างวนเวียนซ้ำๆกันไป ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่มาจากขุมนรกจะมีบุญน้อยกว่า บางส่วนเขาสร้างบุญไว้มาก แต่มีกรรมหนักที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องกลับมาทำกรรมเดิมซ้ำอีก มีบุญมากแค่ไหนก็ต้องกลับมาใช้กรรมอยู่ดี จิตวิญญาณที่มาจากเบื้องบนก็ใช่ว่าจะเป็นผู้ที่มีบุญมาก หมดบุญจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ บางจิตทำผิดกฎสร้างกรรม เกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องใช้กรรมหนักด้วยความยากลำบาก ทั้งๆที่เคยเป็นผู้มีบุญมากมาก่อน จิตวิญญาณเบื้องบนบางดวงตั้งปฏิฐานมาบำเพ็ญเพียร และถูกส่งมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่ มีบุญมากก็จริง ยิ่งถูกกำหนดกฎเกณฑ์ ถูกทดสอบอย่างหนัก ลักษณะของผู้ที่มีบุญมากข้อที่ 1 คือเป็นผู้ที่มีปัญญาอยู่เหนือกิเลส บางท่านสามารถรับรู้ถึงสิ่งที่ก่อให้เกิดกิเลส สิ่งที่ทำให้เราสร้างกรรมไม่ดี แล้วสามารถระงับจิตใจได้ ในบางส่วนบางท่านก็รับรู้ถึงกิเลส สิ่งที่ก่อให้เกิดกิเลส และกรรมที่ไม่ควรทำ แต่ไม่สามารถระงับได้อาจจะระงับได้เพียงบางส่วน ก็ยังถือว่าบุคคลผู้นั้นยังมีปัญญาอยู่เหนือกิเลส แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ทั้งหมด ทำได้เพียงบางส่วน จะยกตัวอย่างให้คุณฟัง มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีหญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งสามีตายไปแล้ว ตัวเองป่วย เป็นโรคที่จะต้องนอนติดเตียง หนำซ้ำยังเป็นโรคหัวใจอีก มีบุตรธิดาอยู่3คน คนโตนั้นดูแลหญิงชราคนนี้อยู่ที่บ้าน ส่วนอีก2คนนั้น คนหนึ่งอยู่ต่างจังหวัด คนหนึ่งอยู่ต่างประเทศ ทำให้พี่สาวคนโตจะต้องดูแลแม่ที่ป่วย แม่นั้นก็เป็นหญิงชราซึ่งต้องการความรักความใส่ใจ และก็อยากให้ลูกมาหาอยู่เป็นประจำ จึงได้ออดอ้อนและขอร้องให้พี่สาว บอกให้ลูกทั้งสองคนนั้นมาหาตัวเองอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งพี่สาวเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไร บางครั้งต้องจำใจ จำเป็นต้องพูดปด จำเป็นต้องทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เพื่อที่จะพูดให้ผู้ที่เป็นมารดาของตนนั้นมีความสุข มีความพอใจ และไม่เจ็บป่วยไข้ยิ่งไปกว่าเดิม และจำเป็นที่จะต้องพูดเพื่อให้พี่น้องอีกสองคนนั้นได้ทำภารกิจ ได้ทำในสิ่งที่ควรทำ และไม่ทำให้เขาสองคนนั้นต้องได้รับกรรมที่ทำกับบิดามารดา จึงจำเป็นต้องจำใจทำในสิ่งที่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ผิด สิ่งที่ไม่ควรทำ เพียงให้ผู้อื่นนั้นได้มีความสุขสงบ ผู้มีปัญญาอยู่เหนือกิเลสอีกกรณีหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น การผิดศีลข้อ 3 การที่เรามีสามีภรรยาอยู่แล้ว หรือมีคนรักอยู่แล้ว แต่กลับมีความรู้สึกหรือมีความรักให้กับหญิงอื่นชายอื่น ที่จริงแล้วนั้นอาจจะเป็นผลพวงมาจากกรรมหรือวิบากกรรมซึ่งเคยทำร่วมกันมาก่อน ซึ่งเป็นผลจะต้องมาชดใช้กรรม จึงทำให้รู้สึกรักและหลงไหลมีกิเลสตัณหาต่อบุคคลคนนั้น ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของอดีตชาติที่ผ่านมา เคยมีกรรมเรื่องความรักร่วมกัน สำหรับผู้มีปัญญาอยู่เหนือกิเลสแล้ว มักจะเปลี่ยนแปลงความต้องการทางกิเลสตัณหา ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้น ให้เป็นความรักความเมตตา ในเรื่องของความหวังดีต่อผู้นั้นโดยไม่มีเงื่อนไข ทำให้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกนั้น เป็นความรักที่ยั่งยืน ความรักแบบกัลยาณมิตร ในสถานะอื่น ขอเพียงแค่คนที่รัก และคนที่มีวิบากกรรมร่วมกันนั้นได้มีความสุข ไม่ต้องการสิ่งใด นี่คือการเปลี่ยนแปลงผลกรรมให้เป็นผลบุญอย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่มีกิเลสก็จะเบาบางลง และอีกในลำดับหนึ่งคือผู้ที่มีปัญญาอยู่เหนือกิเลสเช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่สามารถจะต้านทานกรรมหนัก อาจจะเป็นเพราะว่าบุคคลคนนั้นเคยเป็นสามีภรรยาในอดีตชาติ จึงต้องมีการผิดศีล เนื่องจากอาจจะมีการเลิกลาแล้วเปลี่ยนแปลงคนรักมาเป็นบุคคลที่เป็นมือที่สาม เพราะว่าเคยเป็นคู่กันในอดีตชาติ ในเรื่องศีลข้อ3นี้ถึงแม้จะรู้ว่าเป็นความผิด ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ แต่ไม่สามารถจะต้านทานกรรมหนักได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้นั้นอยากจะทำผิดศีล ถึงแม้ไม่อยากจะทำผิดศีล ไม่อยากจะทำแบบนี้ แต่ก็ถูกกำหนดมาให้มีเนื้อคู่หลายคนจึงต้องเป็นในลักษณะนี้ อันดับที่2 เป็นผู้ที่นิ่งได้สงบได้ต่อกรรมที่ผู้อื่นก่อ โดยเฉพาะเป็นกรรมเล็กๆน้อยๆที่ตนเองนั้นสามารถอดทนได้ ไม่โต้ตอบ แถมยังมองเห็นในรูปแบบของ การแสดงความรู้สึกในเรื่องความเห็นใจในเรื่องความเมตตาแทน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการมองเห็นผู้อื่น กระทำการทำให้เรามีความทุกข์ การได้ยินเสียง ได้ยินคำพูดที่ผู้อื่นสร้างความรำคาญใจ สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่เราเอง เราสามารถจะสงบได้ นิ่งได้ แม้เพียงชั่วขณะไม่มีการโต้ตอบ หรือบางคนบางท่านที่มีบุญมากจริงๆ สามารถที่จะอดทนได้เป็นเวลาที่ยาวนาน 3. ยอมรับความจริงได้ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตว่าเป็นสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิด โดยเฉพาะสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดนั้นเป็นเรื่องของตัวเราเอง ไม่ใช่เรื่องของบุคคลอื่น รู้ตัวเองอยู่เสมอว่าทำสิ่งไหนคือสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิด ดำเนินชีวิตของตัวเองตามสิ่งที่ถูกต้อง และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เข้าใจถึงความผิดของตนเองนั้น เข้าใจถึงสิ่งที่ถูกของตัวเองนั้น เป็นเรื่องเหนือกว่าจะไปคิดเรื่องของผู้อื่น นั่นเป็นสิ่งที่เรียกว่าผู้มีบุญมาก เพราะจะเข้าใจถึงหลักเหตุผลในการใช้ชีวิตทุกๆวันนี้ ว่าสิ่งไหนควรจะแก้ไข ที่มันมาจากตัวคุณเอง หรือควรจะแก้ไขให้ไม่เกิดขึ้นกับตัวคุณเอง โดยแท้ที่จริงนั้น ความทุกข์ทั้งปวงนั้น ไม่ได้มาจากผู้อื่นเลย นอกจากใจเราเอง จิตเราเอง และการกระทำของตัวเราเอง ข้อนี้จะขอยกตัวอย่างให้คุณฟัง เช่น หญิงคนหนึ่งมีพี่น้องด้วยกันหลายคน แต่ตัวเองนั้นต้องการที่ดินมรดกของผู้ที่เป็นบิดา จึงทำการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตนเองนั้นได้มรดกในส่วนของตัวเองมากกว่าคนอื่น และได้นำไปใช้ในการประกอบอาชีพหรือเป็นหลักทรัพย์ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว โดยที่พี่น้องคนอื่นนั้นยังไม่ได้ ซึ่งตัวเขาเองกลับเข้าใจว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรที่ผิด อาจจะแค่เอาที่ดินส่วนนั้นมาก่อน มาใช้ประโยชน์ก่อน ถึงแม้จะมากกว่าคนอื่น แต่ก็ไม่ได้มากมาย คนในลักษณะนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนับจากนี้ ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้เลย ว่าเป็นสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิด จะดำเนินชีวิตของตัวเองนั้นไปในแนวทางที่ผิด ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้ไม่สามารถที่จะแก้ไขในเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่สามารถที่จะแก้ไข ในสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิต ทุกๆเรื่องเหมือนจะถูกปิดกั้นไปเรื่อยๆ เพราะไม่เคยเข้าใจว่าสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิด นั้นเป็นอย่างไรก็จะดำเนินชีวิตตามแบบครรลองคองธรรมในสิ่งที่ผิดตลอดกาล และข้อนี้การยอมรับความจริงได้เข้าใจความมีเหตุผลของสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่ผิดนั้น จะเป็นแนวทางให้ผู้มีปัญญามากเข้าใจความจริง ความเป็นไปของโลกใบนี้ โดยเฉพาะการเข้าใจเรื่องของบุคคลอื่นที่มากระทบต่อคุณ อย่างเช่น เราอาจจะสร้างกรรมดีทำคุณงามความดีกับเจอผู้ที่เบียดเบียน ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เป็นเพื่อนร่วมงาน คนรอบข้างที่เราต้องเจอในชีวิตประจำวัน ผู้มีบุญมากจะมีความเข้าใจในการกระทำของกลุ่มคนเหล่านั้น ว่าที่จริงแล้วมีเหตุผลอย่างไร เขาถึงต้องทำเช่นนั้น ทำให้เป็นผู้ที่ปลง ปล่อยวางได้และไม่คิดมาก เข้าใจความเป็นจริงว่ามนุษย์ทุกคนนั้นล้วนปรารถนาสิ่งที่ตัวเองต้องการ โดยบางครั้งหรือหลายๆครั้งไม่ได้คำนึงเลยว่าจะเบียดเบียนใครบ้าง และข้อที่ 4 ก็เป็นผลพวงมาจากข้อที่ 3 จึงทำให้ผู้มีบุญมากนั้น เป็นบุคคลที่ให้อภัยได้ ด้วยใจบริสุทธิ์ แม้จะถูกบุคคลอื่นก่อกรรมหนักต่อตัวเองก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง บิดาและมารดาเป็นผู้ที่จิตใจดีงาม ดูแลปกป้องบุตรด้วยความรักความเมตตา และทำแต่สิ่งดีๆ สั่งสอนสิ่งที่ดีๆให้เสมอมา โดยหวังว่าบุตรนั้นโตขึ้นจะเป็นบุตรที่ดี และดูแลพ่อแม่ สร้างสรรค์สิ่งดีงามช่วยเหลือครอบครัวได้ แต่ที่ไหนเล่า บุตรคนนั้นกลับเป็นคนที่พูดจาหยาบคายกับพ่อแม่ ทำร้ายทุบตี แถมเป็นคนที่ไม่ทำการทำงาน สร้างแต่เรื่องที่เสียหายให้กับครอบครัว ผู้เป็นบิดามารดานั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่ปลงและปล่อยวาง โดยคิดซะว่า ถือว่าเป็นกรรมที่เรานั้นอาจจะเคยสร้างกับบุตรคนนี้ ชาตินี้จึงต้องชดใช้กรรม และตอบแทนในสิ่งนี้ให้กับผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งเป็นลูกของตัวเอง เป็นการให้อภัย แม้ว่าลูกจะทำผิดหลายครั้งหลายคราว ด้วยกลัวว่าลูกของตัวเองนั้นจะตกนรกหมกไหม้ ยิ่งตนแค้นเคืองโกรธ ลูกนั้นก็จะยิ่งบาปกรรมต่อลูกมาก ในเมื่อลูกของตัวเองเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาก่อน ก็จะขอชดใช้ให้หมดในชาติภพนี้ ต่อไปข้อที่ 5 ผู้ที่มีบุญมากเป็นผู้ที่รักในศาสนาอย่างแรงกล้า มีความศรัทธา และมีความมั่นคงต่อการสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ไม่ขาด เป็นผู้ที่ยึดถือยึดมั่นการสร้างคุณงามความดี สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น โดยบางครั้งนั้นแทบจะไม่ได้คำนึงถึงส่วนบุญกุศลของตัวเองเลย ข้อที่ 6 การกตัญญูรู้คุณบิดามารดา บรรพบุรุษ และครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ซึ่งเคยช่วยเหลือในยามที่ทุกข์ยาก และก็มีความลำบากเกิดขึ้นในชีวิต ผู้ใดนั้นมีการตอบแทนบุญคุณ มีการกตัญญูต่อผู้ที่ช่วยเหลือตัวเอง หรือบุพการีนั้น จะยิ่งส่งเสริมให้ได้พบกับสิ่งดีงาม มีความเจริญรุ่งเรือง ข้อที่ 7 เป็นผู้ที่มีจิตเมตตาอันสูงส่ง ไม่ว่ามนุษย์ด้วยกัน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหล่าทวยเทพนั้น รักและเมตตา ประกอบกับจะทำการสิ่งใดนั้น ก็มีแต่ผู้อำนวยอวยชัย เอื้อประโยชน์ หรือว่าช่วยเหลือให้พบกับความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ และสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเดินทางไปทางไหน ก็มีแต่ผู้ที่รักและเมตตา ประกอบกับความดีงามที่อยู่ภายใน ทำให้ผู้นั้นเหมือนกับมีเสน่ห์เมตตามหานิยม ไม่ว่าจะพูด ไม่ว่าจะทำสิ่งใด ก็มีแต่คนรัก คนเมตตา ข้อที่ 8 เป็นผู้ที่มีสติอยู่เสมอ มีสติไตร่ตรอง เป็นคนที่ไม่หลงผิดได้ง่าย เป็นคนที่ไม่เชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ เป็นผู้ที่ใช้หลักเหตุผล หลักในความเป็นจริงในการดำเนินชีวิต อุปสรรคและปัญหาที่เจอนั้น มักจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ข้อที่ 9 เป็นผู้ที่พร้อมจะพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ภายใต้กรอบศีลธรรมอันดีงาม ไม่ใช่การพัฒนาตนเองไปในทางที่เสื่อม ตัวอย่างเช่น พนักงานประจำ ถูกเจ้านายตำหนิติเตือนในเรื่องความขยันหมั่นเพียร และในเรื่องของเนื้องานที่ไม่ค่อยได้คุณภาพ แทนที่ตัวเองจะปรับปรุงและพัฒนาตัวเองนั้น แต่กลับมองว่าเจ้านายของตนนั้นเรื่องมาก ทำไมคนอื่นทำแล้วจึงได้ดีกว่าตนเอง แทนที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเอง หาความรู้และขยันหมั่นเพียรให้มากขึ้น เพื่อจะไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม กลับเห็นในทางที่เสื่อม มองว่าหากตนเองหาเงินได้ง่ายๆด้วยการขโมยของของผู้อื่น ทรัพย์สินเงินทองนั้นก็อาจจะทำให้ตัวเองมีเงินใช้โดยไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องถูกใครตำหนิ อยากจะทำก็ทำ ไม่ทำก็ไม่ทำ จึงเริ่มต้นลาออกจากงานแล้วไปขโมยของของผู้อื่น ทรัพย์สินเงินทอง จนนานวันเข้าติดเป็นนิสัย กลายเป็นอาชีพในการขโมย ถึงแม้จะมีเงินทองมากมาย ความสุขก็อยู่ได้ไม่นาน วันหนึ่งถูกตำรวจจับได้ จึงต้องไปอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าการรับกรรมตั้งแต่เป็นมนุษย์ แทนที่ในตอนแรกนั้นจะพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้ที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ หรือลาออกจากการงานแล้วไปทำงานของตัวเองในทางที่รักในทางที่ชอบ จนตัวเองนั้นประสบความสำเร็จ ได้ทั้งทรัพย์สินเงินทอง ได้ทั้งชื่อเสียง แต่ที่ไหนเล่าต้องใช้กรรมในคุก และที่สำคัญโอกาสแก้ตัวครั้งใหม่ในชีวิตก็เป็นเรื่องที่ยากลำบาก สำหรับการบรรยายในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน